สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสายเดียวกับไอ้มงนะครับ ไอ้มง นี่ลูกไอ้มงนะครับ <coughs> นี่น้องหรือว่าลูกมันนะ นี่ลูกชายไอ้มงนะครับ ไอ้มงตัวแพ้ควาญเจียงล่าสุดนะครับ ไอ้มง ไอ้มงตัวที่ชนควายนายโยง ชนเต็มชั้นนะครับ นี่คือลูกมันนะครับ ย่อยต้มวัวนี่ครับ เอารวยว่าได้ตาเต็มผมวะ นี่ครับ สวยไหมครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอจุฬาภรณ์นะครับ วันนี้มาเที่ยวคอกที่ม่าน ติดอยู่ตรงโพหนึ่งตัวนะครับ นี่คือลูกไอ้มงนะครับ โอ้ย หมดก๊อบเลยครับ แต่ว่าได้ไม่รู้หมดก๊อบเลยครับ นี่ เดินนี่ เพิ่งเอามาใหม่ครับตัวนี้ อยู่เหมือน อยู่คล้ายๆ กันเลย หน้าตาเลยแบบนี้ เขาดี ตัวนี้ เพิ่งเอามาใหม่ครับ เพิ่งเอามาใหม่ ไม่รู้ว่า น่าจะลองแลวิชาเดียวนะครับ ตัวเห็นพันเขาเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทางพันพรือนะครับตัวนี้ นี่น้องก็บอกแค่ว่าลูกไอ้มงนะครับ อยู่เหมือนไหมพี่ๆ วะ ฝากแลไว้กันตัวนี้ ฝากติดตามอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรที ผมก็บอกไม่ถูก ทำท่าเดินมาแก่ๆ เที่ยวผม นี่ลูกไอ้มง ในบรรยากาศ ตรงนู้นก็มีตัวนึง ตัวดำนู้นไม่รู้ลูกตัวไหนแล้ว แต่ว่าผมก็บอกไม่ถูก เราได้ตัวนี้ก็งามก็แต่ว่าพี่เอ้ย ได้ไม่รู้ เดี๋ยวเราพาไปแลโหลตัวติดคู่ต่อไป เดี๋ยวเราให้แลโหล ไอ้โหลนี่คือตัวที่ว่าสู้ไอ้ม่านไม่ได้วันก่อน ที่ว่าชนกับม่านนะ ไอ้ม่านตัวที่ว่าไปติดคู่สามครั้ง เพื่อนถอนสามครั้งนะครับ แข็งแรงมานั้นต้องยอมรับว่านั้นสู้ความแข็งแรงไม่ได้นะครับ แต่อยู่เหมือนเลยนี่ ไม่แรงเหมือนไอ้มงเลยวะนี่ <laughs> แรงมันโคตร ฝากติดตามไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ ลังสาดทายาทหลวงมงนะครับ <laughs> นี่กินหญ้านี่ นี่ฝากติดตามไว้กันนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้อีเป็นพันพรือ เดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายเรื่อยๆ นะครับ ถ้ามีโอกาสได้มา วันนี้วาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์อย่าติดเหลืองแล้วนะ เราทำเพื่อความบันเทิง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ